เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่น่ารักมากๆสำหรับหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ ณฉัตรและนักแสดงสาวก้อย อรัชพร ที่เรามักจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่ออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆและดูเหมือนว่าทั้งคู่จะตัวติดกันตลอดมีกิจกรรมทำร่วมกันอยู่เสมอ บอกเลยว่านับวันก็ยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆ โดยล่าสุดหนุ่มนิกกี้ก็ได้โพสต์รูปของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว และสาวก้อยก็ได้เข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์ว่า พ่อเทพบุตร ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆพร้อมกับคอมเมนต์แซวว่า เทพบุตรสุดหล่อ คิดถึงเหลอก็เลยต้องทักทาย หน้าแบบนี้ไหมคะที่เฉี่ยวหัวใจนายหญิงได้ทั้งดวง คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง หล่อขนาดนี้น้องก้อยห่วงมากไหมครับนายน้อย โอปป้านิกกี้ หล่อขึ้นทุกวันเลยนะ